I love Dubai.
Love Dubai.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
Pop
Nadia Story นะคะ
Story นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันตรงหน้า
ตึกเบิร์จคาลิฟา
เบิร์จคาลิฟานะครับ
ตึกที่สูงที่สุดในโลกนะคะ
เย้
โอเค ทุกคนก็คงรู้กันอยู่แล้วว่าตึกนี้สูงที่สุดในโลกนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่ได้พาไปชมตึก Burj Khalifa นะคะเราจะพาไปชม
อืม
Dubai Fountain นะคะ ซึ่งเป็นน้ำพุเต้นระบำที่อยู่ด้านหน้าตึกเบิร์จคาลิฟานะคะ
อืม
แล้วก็เป็นน้ำพุเต้นระบำที่
เป็นระบำที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใหญ่ที่สุดในโลกเหมือนกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชม ห้าจุดชมวิวน้ำพุเต้นระบำได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้อง
มีค่าใช้จ่ายใด
เอ่อเสียค่าใช้จ่ายเลยเลยนะคะ ฟรี
ๆ อ่า
<laughs> ซึ่งมีจุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ทุกคนก็ไปชมกับเรานะคะ
ไปชมกันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ ค่ะจุดนี้นะคะเป็นจุดแรกที่สามารถเห็นได้ว่าเป็นจุดมหาชนนะคะ เพราะว่าทุกคนจะมารวมตัวกันรอน้ำพุ ซึ่งรอบแรกเริ่มเวลาหกโมงเย็นนะคะ ซึ่งจะมีทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ อีกประมาณห้านาทีก็กำลังจะเริ่มแล้ว เราก็จะต้องมาจับจองที่นะคะ ซึ่งตรงนี้จะค่อนข้างต้องสู้กับคนเยอะหน่อยนะคะ ไปชมน้ำพุจุดแรกกันนะคะ น้ำพุอันแรกก็จบแล้วนะคะ แต่จะเห็นได้ว่าเอ่อ
คนเยอะมากๆ
คนเยอะมาก แล้วก็ยิ่งชมไปเรื่อยๆก็จะเริ่มมีคนมาเบียดเรามาก
ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่
ถ้าเห็นจากด้านหลังนี้คือนี่คือจำนวนคนที่ที่ที่สามารถเห็นได้เลยนะคะ ว่าเยอะจริงๆในมุมนี้นะคะ ก็เอ่อแต่ว่าก็จะเป็นมุมที่ได้เห็นตึก Burj Khalifa ด้วยอย่างที่เห็นนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่ามุมถัดไปเป็นมุมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ไปกันเลยครับ <chuckles>
โอเคค่ะ ทุกคนนะคะ จากน้ำพุนะคะตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปชมจุดต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นจุดที่เราค่อนข้างคิดว่ามันเป็น hidden scene เนาะ
อ่าใช่
เออซึ่งจะอยู่ตรงนี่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 ตรงนี้นะคะในร้านอ่าไนกี้นะคะ
ข้างบนนั่นเลย Nike
ซึ่งอยู่ในห้าง Dubai Mall นะคะ เราก็จะได้เห็นเอ่อ bird eye view ของน้ำพุนะคะ
Bird Eye View เต็มหมดเลย
ซึ่งจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลย
ไปเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในร้านไนกี้นะคะ ซึ่งถ้ามองอาด้านในของร้านนะคะ เขาก็จะมีเก้าอี้วางให้ทุกคนนั่งชม
อืม
ได้เช่นกันนะคะ ซึ่งตรงนี้มีแอร์เย็นด้วยนะคะ
ใช
ถ้ามาดูไบช่วง
่ หน้าร้อน
ซัมเมอร์ <laughs> แบบนี้ร้อนๆแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาชมแบบ indoor นะคะ ก็จะเห็นมุมน้ำพุตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเล่นในอีก ห้า นาทีข้างหน้านี้นะคะ เอ่อ ให้เราชมแบบเย็นๆนะคะ แล้วก็นั่งชมได้ด้วยค่ะเดี๋ยว
แต่มันก็มีข้อเสียอยู่เนาะ
เด็ก
เพราะว่า
ก็อาจจะไม่ได้ยิน เอ่อ sound effect นะคะเพลง
อ่า มันจะไม่ได้ยินเสียงเพลงข้างนอก
บรรเลงของน้ำพุนะคะ แต่ว่าก็ได้มุมมอง bird eye view
มานั่งชิลๆนั่งพักห้า
เออเนาะ
นาที สิบนาที
เออเผื่อช้อปปิ้ง Nike
ใช่
<laughs> ต้องขอบคุณร้านเขาด้วยนิดนึง
อืม มุมมุมดีมาก
อุตส่าห์ให้เราเข้ามาชมนะคะ มุมดีมากค่ะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ ก็จบน้ำพุจากมุมของร้านไนกี้นะคะ
Nike แล้วนะครับ
แล้วมุมถัดไปจะเป็นตรงไหนคะพี่ป๊อป
ก็เห็นตรงข้ามนั้นไหมครับ
<laughs> ตรงนี้ ตึ๊ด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 
จะมีสวนอยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นนะครับ เอ้ยฝั่งไหน
ค่ะ
<laughs> ตรงข้ามของเรานี่แหละ
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะวาร์ปไปดูกัน
ก็เราเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกันนะครับ
โอเคค่ะไปกันค่ะ
โอเคไปเลยครับ จุดต่อไปที่จะพาไปชมนะครับ ก็ อยู่ตรงด้านหน้าของดูไบโอเปร่าเฮาส์ครับ ก็คือตึกนี้นะครับ ก็เป็นที่ที่แสดงไม่ว่าจะเป็น ละครเวทีหรือว่าคอนเสิร์ตหรือว่าซิมโฟนีอะไรนะครับ โอเคนะครับ เกิดการผิดพลาดนิดนึงนะครับ <laughs> เพราะว่าจุดที่เราจะพาทุกท่านไปชมกันนะครับ ก็คือข้างบน ตรงเนี้ยข้างบนตรงนี้มันเป็น สวนหญ้าเล็กๆนะครับ แต่ เขาปิด
บังเอิญ <laughs>
เขาปิดซ่อมแซมอยู่นะครับ เพราะว่าก็เลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาปิดซ่อมแซมก็เลย
เราก็จะพามาชมวิวใกล้เคียง
<laughs> ผิดพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าข้างข้างบนนี้จริงๆแล้วจะเห็นจากมุมสูงเหมือนกัน ก็สวยงามมาก แต่วันนี้ ต้องขอประทานโทษนะครับ ที่เราไม่สามารถจะพาทุกท่านไปชมวิวนั้นได้ ก็จะพามาชมฝั่งตรงข้าม Dubai Mall ก็เป็น
วิวใกล้เคียงเนาะ
วิวใกล้เคียงตรงนี้แล้วกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปรอชมกันเลยนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันตรงหน้าตึกเบิร์จคาลิฟา
เบิร์จคาลิฟานะครับ
ตรงๆเลยนะคะ
ตรงหน้าเลยนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเรานี้ก็เป็น
<laughs> อีกจุดหนึ่งที่เราจะได้ชม fountain นะคะ
เป็น fountain พอดี
ตรงนี้เลยมุมพาโนรามา <laughs> ค่ะ
ก็นี่ก็เป็นจุดต่อไปที่เราแนะนำให้ทุกท่านมา ชมน้ำพุกันนะครับ
นอกจากได้น้ำพุแล้วยังได้background เป็นข้างหลังตรงนั้นด้วยนะคะ
ใช่ แล้วก
ก็ถ่ายรูป็เล่นกันได้
ไม่ค่อยมีคนเยอะด้วยตรงนี้
อืม
ยืนสบายๆ
ลอง
แต่ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีน้ำพุเล่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
<laughs> สภาพจะเบียด
<laughs> เดี๋ยว น้ำพุมาปุ๊บนี่คนเต็มไปหมดไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ตรงนี้ก็จะว่างกว่าตรงนั้นแหละ เพราะตรงนั้นนี่เขา standby กันหมดแล้ว <laughs> โอเค
ใช่นะมันว่างกว่าตรงนั้นแน่นอน มากกว่ามุมมหาชนแน่ๆเดี๋ยวรอน้ำพุมานะครับ
ชมน้ำพุกันค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูจุดชม
โอเค จุดสุดท้ายจุดที่ห้าค่ะ
น้ำพุสุดท้ายนะครับ อยู่ตรงข้ามเรานี่เอง ทานเอามาร์เก็ตนะครับ
อ่า Time Out Market
เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
โอเคค่ะ ไปกันค่ะ
ตอนนี้นะครับก็
ระหว่างทางเดินไป
กำลังจะเดินไปจุดสุดท้ายนะครับ คนตอนดึกก็เยอะขึ้น
คนเยอะมากค่ะ
เยอะมาก ทุกวัน
คนนานาชาติเลยด้วยนะคะที่นี่เป็นเหมือนจุดศูนย์กลางของโลกหรือยังไง
<laughs>
มีคนทุกเชื้อชาติเลยอ่ะ
คนแขก
อืม
คนอาหรับคนดำ
คนจีน
คนฝรั่ง
คนฝรั่ง <chuckles>
คนเอเชีย
มีครบ
สุดๆ
เนาะ energy แบบสุดยอด <chuckles>
ดูไบมันก็
มีความสุขเล็ก
ก็แพงนะครับ แต่ถ้าสมมติรู้จักใช้รู้จักอยู่ มันก็ ก็บริหารจัดการได้ มีมุมที่ ไม่ต้องใช้เงินก็ enjoy ได้เหมือนกัน
ๆ อืม เนาะ
ซึ่งเราก็จะพาทุกท่านไป ชมกันนะครับ
เพิ่มนะคะ
ไปชมกันเลยครับ
<chuckles>
ที่รัก โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะพามาชมน้ำพุดูไบฟาวน์เทนวันนี้นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ตรงข้าม Burj Khalifa นะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือเรียกว่าซุกอัลบาฮานะครับ เรียกว่า Time Out Market Dubai นะครับ
อือฮึ
ก็เป็นที่ที่มีร้านอาหาร แล้วก็มีร้านนั่งชิลนั่ง drink ร้านกาแฟนะครับ เยอะแยะเลย
อืม
เนาะ
เออ ซึ่ง อ่า ตอนกลางคืนนี้ก็จะสวยอีกแบบนะคะ เพราะเดี๋ยวตึก Burj Khalifa เขาก็จะเล่นไฟด้วย
อืม
ระหว่างที่ชมน้ำพุไปเรื่อยนะคะ ก็หวังว่าจะได้เห็นหลาย ๆ มุมมองเนาะ
อืม
เออ ก็เดี๋ยวไปชมจุดสุดท้ายกันนะคะ
โอเคไปชมกันนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy วิวน้ำพุที่เรามานำเสนอในวันนี้นะครับ
อา
โอ้
อ้าว มีน้ำพุพอดีอีกรอบหนึ่ง
เสียงเพลงอะไรเนี่ย
วันนี้ก็เป็นรอบที่ห้า
พอดีเป๊ะเลย
นะคะ ที่เรา <chuckles> รอบที่
<laughs>
หก สิ ที่เราพามาชมน้ำพุอีกรอบ ก็ เอ่อ เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ จริง ๆ มันยังมีอีกหลาย ๆ มุมที่
ใช่ใช่
ที่แบบ เอ่อ อย่างเช่นในโรงแรม หรือว่าอย่างเช่นที่เอ่อ Airbnb ถ้าคุณถ้ามาที่นี่เนาะก็สามารถจอง
ร้านอาหารหรู
Airbnb มาพัก
มันมี Resident เยอะแถวๆนี้
อืม แล้วก็
ก็บางคนเขาก็ปล่อยเช่า Airbnb ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งถ้าใครสนใจจะมาชมที่นี่นะครับ
อืม เราก็หวังว่าเราจะนำเสนอเอ่ออีก option หนึ่งให้ทุกคนได้ชมนะคะ เผื่อมาเที่ยวดูไบกัน
อืมใช่
ก็ฝากติดตามเราด้วยนะคะไม่ว่าคลิปหน้าเราจะพาไปไหนนะ
ช่องป๊อป ใช่
ก็ติดตามชมเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไป
ช่อง Pop and Nadia Story นะครับ
ก่อน โอเค Pop Nadia Story ค่ะ
ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ I love Dubai
Love Dubai
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาทาน Hurricane Grill ที่ Dubai Mall นะครับ อยู่ตรงหน้าน้ำพุ Dubai Fountain เลย
เริ่มหิวแล้ว <laughs> ไปทานกันนะคะ
<laughs> ทานกัน